บริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee International จำกัด ได้ก่อตั้งขึ้นด้วยวิสัยทัศน์และวิธีคิดที่ว่า เราจะสร้างธุรกิจอะไรเพื่อสังคม เราจะสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับคนไทยได้อย่างไร และให้ทุกคนสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ หลังจากที่บริษัทก่อตั้งมาได้ประมาณ หนึ่ง ปี ก็เกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า หลายประเทศต่างได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ส่งผลให้เศรษฐกิจถดถอยลงทั้งโลก มีผู้คนจำนวนมากต้องตกงานและขาดรายได้ รวมไปถึงผู้ประกอบการห้างร้านต่างๆ เช่น ร้านค้า ร้านอาหาร โรงแรม ห้างสรรพสินค้า หรือแม้แต่สถานบันเทิง ที่ต้องทำการปิดตัวลง แต่บริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee เรากลับเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างธุรกิจที่ตอบโจทย์ในสถานการณ์เศรษฐกิจที่แย่แบบนี้ได้ยังไง
ต้องบอกว่าไอเดียในการทำธุรกิจที่เราได้มาเนี่ยผมเองก็พยายามมองหาเราจะไปยังไงในยุคเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมคิดว่ามันเป็น timing ที่เราได้คิดและเริ่มต้นก่อนวิสัยทัศน์ของบริษัทจริงๆเรามองการไกลมากว่าเราจะทำให้บริษัทของเราเนี่ยเติบโตอย่างไรธุรกิจกาแฟเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากและมวลรวมของตลาดในธุรกิจกาแฟเนี่ยเติบโตแล้วก็ขยายไปทั้งทั่วโลกและในประเทศไทยและเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ใหญ่และดีมากสิ่งที่เราตัดสินใจนะครับเลือกธุรกิจนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นทางรอดแน่ๆสำหรับในธุรกิจเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนดื่มกาแฟและคนไทยก็ดื่มกาแฟมากขึ้นนะครับเราเห็นจะร้านกาแฟเกิดขึ้นอย่างมากมายจึงทำให้ผมมองเห็นไอเดียเลยว่าจริงๆแล้วตู้กาแฟเนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์และก็ผมคิดถึงอนาคตของคนไทยว่าปัจจุบันเนี่ยตู้ลักษณะเครื่อง machine หรือในระบบนี้นะครับมันจะเติบโตมากถ้าใครจับและลงมือทำอย่างจริงจังและทุ่มเทกับมันนะครับแล้ววางรากฐานดีๆจัดระบบดีๆผมคิดว่าเติบโตอย่างแน่นอนสำหรับธุรกิจนี้ครับ